โอ้แดดดีหลาย แดดดีมากเลยค่ะวันนี้ มาเก็บผักก่อน มีผักอีหยังเป็นตากินแน่ กินกับส้มตำตำกินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ทุกคนรู้จักบ่คะคือผักอีหยัง ต้นนี้ก็คือต้นอะไรนะ ต้นแมงดานะคะ ฟังไม่ผิดนะว่าต้นแมงดาจริงๆมันเป็นพุ่มใหญ่มากเลยนะคะ ก็คือเราตัดมันออกนะคะ ให้มันขึ้นใหม่เนาะนี่นะคะ กินได้เด้อเคยกินแล้วนะ ไม่เป็นไรเลยกินต่อได้นะคะ เดี๋ยวใครอยากได้ก็มาเอานะคะ นะคะ นี่แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ได้กินเยอะ แล้วผักอะไรต่ออีก <laughs> เบื้องต้นมะกรูดปลูกไว้นะคะ 3-4 ปีมาได้เท่านี้ เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันมาโรยนะคะ เขาบอกเอาเม็ดมาโรยมันจะขึ้นดี <laughs> ทุกคนเบิ่งพริกมาดามเมืองโพธิ์นะคะอ้ายคือเป็นนะนี่ ขาดปุ๋ยค่ะไม่มีปุ๋ยใส่ลืมนะคะ ลืมซื้อปุ๋ย แล้วก็ขี้งัวขี้ควายก็ไม่ได้ใส่เลยต้นบะฮุงก็สิรอดบ่น้อบาทนี้ เฮ้ยอยากได้ใบมะกอกอ่ะ แต่มันอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ ใบมะกอกนะคะ กระถินไม่เอาก็ได้ค่ะกระถินเยอะอยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าไม่เอาก็ได้ค่ะ ส่วนนี้ก็ ผงชูรสนะ ต้นผงชูรสเอาอยู่บ่ นี่ปลูกเอาไว้เพิ่มคือต้นอะไรเนี่ย ต้นข่าแล้วก็แถวนี้จะเป็นขมิ้นชันนะคะ ปลูกไว้นะคะ เอาไม่เยอะก็ได้ เราไม่ค่อยกินมันก็เลยไม่ค่อยป่งใหม่นะคะ ไม่ค่อยขึ้นนะแค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องเยอะนะ ก่อนจะตำส้มตำเก็บก่อนอ่ะเก็บใบมะกรูดนิดนึงนะคะ ใบมะกรูดก็กินได้กับส้มตำนะอร่อยเหมือนกันนะคะ ลองกินได้นะเอาแค่นี้พอ ผักอันนี้นิดนึง อันนี้นิดนึงนะคะ ไปเด็กๆ ผักกระถินเต็มรั้ว เมื่อกี้เก็บกระถินไปแล้ว ชุดหนึ่งอย่าไม่เหี่ยวใส่เด้อ แม่สิกินเด้อ ขี้บาปเด้อเจ้าน่ะเด้อ หืขี้บาปเด้อใจลอยเดี๋ยวสิบ่แพงเด้อมาให้กินเขาเด้อ ยังไม่มีเวลามาหลกมันเลย ต้นวัชพืชนี่ นี่นะคะ ต้นผักอีเลิศเอาแค่พอกินก็พอละ นี่เอาสูงจะหน่อยเพราะจอยลอยชอบเยี่ยวใส่ โอ้ได้ละ นี่ผักแพรว ที่จริงก็มีขี้ช้างนะใส่ขี้ช้างโน่นนะคะนี่ ขี้ช้างฝั่งโน้นด้วย เดี๋ยวเรากินผักแพรวก่อนนะผักแพรวก็เริ่มจะไม่สวยแล้วนะคะเนี่ย วิอะไรวะอยู่นี่อันนี้เงินไหลมา นี่นะคะ เอาไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเรากินก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ เก็บ กินไปเรื่อยๆฟ้าทลายโจร ทลายโจรเนี่ยเต็มเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นผักอะไรรู้ไหม จำชื่อไม่ได้นะคะอันนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆ เอาไม่เยอะนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะโอ้ยุงยุงยุงอ่ะไปตำส้มตำค่ะบัดนี้ มาทุกคนมาตำส้มตำกัน ส้มตำของเราก็จะมีอะไรนะเนี่ย โอ้โห มีถั่วด้วย มีแครอท มีมะนงมะนาวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หิวมากเลย ตอนนี้หิวมาก แต่ว่า <laughs> อยากถ่ายไปด้วยนะคะ ของแซ่บลืมจ้อย มันไม่แหลกหรอก แต่ว่าเราแบบ เอ้ย ทำเอง ทำเองถ่ายเองมันก็ลำบากไปนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่มีมือกล้องนะ ปลาร้า ปลาร้า ดูยึกๆ นัวปะ ปุ๋ย ปลาร้าตำนัวๆ นะคะ นี่อีก ปลาร้านิดนึงผสมกันปึ๊บ โอ้ บ่แม่นเข้มขนาดบ่เนาะ ผงชูรส แต่ก่อนไม่ใส่เลยผงชูรส เดี๋ยวนี้หัดใส่ผงชูรสแล้วมาดามเลย กินหลายเด้อ นิดเดียวพอนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินผงชูรสหลาย นานๆ กิน ถ้าเป็นกับข้าวไทยนี่สิบ่ใส่เลยนะคะ น้ำตาลแทนนะ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บก็มีนะ แต่ไม่รู้หายไปไหน ทำเองแล้วก็ลืมมาไว้ เฒ่าแล้ว ต้องปิดให้ดีๆ เดี๋ยวมดขึ้นนะ เพิ่งไปบุกป่าเมื่อกี้มดกัดนะคะ นี่แป๊บเดียว ไม่ใช่มดดี เขาเรียกอะไรนะ ยุงนะคะ เฮ้ย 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 อีกแล้ว นี่มะขามเปียก อุ้ย หมาคอยดีไหม ผู้ใดมาอีก เฮ้ย เออ เบิ่งติล่ะ โอ้ อร่อยนะคะเนี่ย เทใส่ถาดเลยนะคะ กินไปเลย ทีเดียวก็จะกินนะ จากคนไม่เคยกิน ตำกินคนเดียวก็ตำบัดนี้ เอา กินเลย เรียบร้อย น่าแซ่บไหม กินคนเดียวแสนเปลี่ยวหัวใจ วู้ นี่ไง กินข้างนอกดีกว่า นี่นะผักเด้อนี่ ผักแยกเดี๋ยวมันเปื้อน เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะคะ กินข้างนอกนะคะ กินข้างนอกแดดร้อนไหม กินข้างในดีกว่า มากินด้วยกันทีนี้ โอ้ยเนาะ ปึ้ง ลูกสมุนกะนอนรอนะคะ กินไม่ได้นะคะลูกนะ มันเผ็ดนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ โอ้ย บ่นะอยากกินเนาะ อยากกินหลายอยู่บ่ หืม มันกินบ่ได้เด้อ ส้มตำเด้อ เดี๋ยวแม่สิกินเผื่อนะ ให้เกิดเป็นคนก่อนจั่งได้กินเด้อ เข้าใจบ่คะ คลิปนี้ขออนุญาตไปกินก่อนเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายกินเสร็จเหลือแต่ผักนะคะ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายตอนกินเนาะค่ะ เกรงใจคนเบิ่งนะคะ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หลับรอแล้วบาดนี้ แซ่บหลายจนหลับรอ สิกินอยู่บ่บาดนี้ กินฮอทดอกเนาะ แต่แรกเนาะ กินอยู่บ่ฮอทดอกอะ หืม คือบ่ปาก ใจลอย หนึ่ง สอง อะจุ อ้าย ตื่นเต้นแฮง เอ้า